Hier gehen wir nur abreißen, was das da drauf ja, Das, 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 das schmeißen wir gleich weg. Das viele Jahre Ja, aber schau mal hier in meiner Hand. Also hm. das kannst du nirgendwo mehr aufstellen. Das muss aus dem Fenster. Wir können ja die anderen zwei Dinger behalten, ja. Hm. Aber wir können das nicht mehr wegschmeißen. Okay, man, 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 ja, du, du das man, mal. Ding wegmachen, dann reißt doch. Das das sieht doch kein Schwellen. Ja, dann macht mal weg.

มากระึ้งกัดนอนตะกี้มันไอนมันมาขอมัลกฐนมาขอไดไเนาะเฮตาผามันตีงูกบ้างกบอาบเขีนอยู่โว้ยใครบุมีบักเฮา Gott auch. Oh. Jetzt ist er ja. Ding, ja. ja, ja. ja. ja, ja, ja. ding, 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 ding. Die Verschlüsselung. dann. Genau, jetzt nehmen wir das Ding aus. Dann schieben das aber nochmal aus. Oder schiebt das einfach? Ja, der Genehmigte. Der geh da rüber. Einfach so machen. Und jetzt in der Mitte, sauber machen, bevor ich aufbaue. Ja. Sollen wir es hochbringen? Ja, kann lassen, das Bett, da wir machen, kann lassen da hinten. So, umdrehen wir dann.

Ne, da kommen die nicht rein, die kommen von unten ran. Ja, als stabil. Nee, nicht die. Das ist ein zweites Schubfach. Wie? Wie mal so eine Schraube hier? Ja, schon mal. Man <laughs> Verstehe Du kannst die Tangbang <laughs> Du die ขาสีต้องสองข้งแล้วขาไปมันสี่ข้อแสองข้งแต่คนละทางเนียย่างเก้าขาฝ้งเลยเดือนกันใส่เ่อใส่เกือบหน้ำมืนใส่เกือบเวลาเกือบน่้าหมื่น So Lili, komm mal her. Pass an. Du Lagen, du? Hast, ja, du die ja. Cover, hast du das Cover schon bekommen? Hm. Dann machst du drauf. Aber vom Fording ich ihr mal ein vielleicht, ich weiß nicht, geht oder nicht? Ben bin an Ich mache den nur ein Kett Ja, was machst du denn, Ich Schau jetzt alle bis ihr fertig seid. Ruft er mich ganz laut, weil da müsste noch was angeschraubt werden. อันนี้กัเครื่องตัญ้าของพ่อเท่านะคะลูกเคยซื้อให้เพิ่นพ่อทอไว้เลยได้เครื่องตัญญาหญ้าขื้นห้ายหลายชนน้ำส่วนเอ็นสียอบอกยกทางเอาอก,กระางไมาไว้เนาะค่ะเพราะว่าพื้นที่มันก็กว้างกันบ่ละคะ่ะที่แรกลูกเคยเพิ่นกับ่าเจกซื้อแบบเครื่องตัญญาแบบรุ่นดีแบบคันละหาเมื่อนอ่ะหาเมื่นกลัวหาเมื่นเก่านะคะปะ้าจำรถคันหนึ่งจำรถหมอแซ่คันหนึ่งไหคะ่ะเครื่องตัญญาเนี่ย ลูกเคยว่าซื้อแบบนั้นในพตเอาพอตเอาบ่เอาเอาว่าสันว่าเอาเครื่องตัญยาธรรมดานะรุ่นแบบอันแปดพันกว่าบาทนี่นะสันอันฮอนด้าธรรมดานี่นะสันว่าไปแย่แรงแล้วยากได้เครื่องตัญยาแบบอันบังคับตัดไหมคะนั่งตัดได้นะแต่ว่าเอารอบรรยัณราซิมาัยูประเทศไทยผลราคาจังค่อยให้เราซื้อเอาเนาะฮาเจ้เราอยากตัดเองสินะค่ะแต่ว่าอันว่าซื้อพอตเ่าพอตเอาบ่เอาป่าที่นี่พอตเ่าอยากได้ เครื่องตัดหญ้ามือคันละแปดพันกว่าบาทฮอนดาเนาะพูถ้ถวโบคีดอกด้รถตัดหญา้ายังตัดเองแล้วลว่ะว่าแต่ลูกเคยเอ้ยว่าอยากได้ว่าแต่พอถ่อเอ้ยว่าอยากได้ยังลูกเคยก็ซื้อให้เบิดเนาะคะ่ะเมื่อนี้เบิร์ดบ่หน่อยซื้อควงเขาบ้านนะพอเโถาซื้อควงนี้ซื้อทุกปีค่ะเวลากลับไทยไปเบิรงวเมือ่อพุทโถแม่ถ่าขาเรียอีหยางนั่นะสินะค่ะปีกายนั่นก็นกนคือซื้อเครื่องกองน้ำแล้วก็เครื่องซักผ้าแล้วก็ อย่างอีกอะจำบ่ได้เนาะค่ะปีไกแล้วก็ซื้อปีนี้แล้วก็ซื้อซื้อทุกปีค่ะขาดแคขนอย่างเราก็ซื้อให้เนาะค่ะสำหรับไปเฟ่งกัดเตื้อกัดปเ็นมามันจิกกัดด้พ่อมันพาแกมือเลี้ยงจี๋กูไปเฮ็ดยางคไฟคนแน่ได้จากแม่ได้ไป เอาไปปลูกหาซื้อพันธุ์มันไปหาซื้อต้นไปปลูกสวนได้ปีน่เ <blind ing. S 2> huh? นี่ยเรืยังยังมาเจ้าซื้อว่าย่างฮะมาเจ้าซื้ออยังบาักการเนีเ่ยกัดด้วยบักกาศ มันอันนั้นตัวน,นั้นมันเปียคับตัวน่ะเขาว่าให้กินนั้นนี่ดุเด่นมันทำลายไตยเลยเขาว่าซื้ออียอักับพิษวรระดับระเบิดอะลรคุณคุณฟังพุน,พน,พนเน,น,นื้อกระทางน่ะกระทางซีฟ้านะเออ,อ มันสมมันอะรสจัดมันจิกกัดจะได้พ่อน้อชอเต้นนะน้ออันนั้นเนี้ยติ้งแนบติ้งเนล้ยเนี่ยสมัยเราแต่แต่สมัยสสบเป็นเด็กน้อย tên tên nhóm ngay ta Tên là xoắn mấy cái xoắn nó ยูนิ่อี้มาเหี้ยไปแกขีตาให้มากูมือทำไมไปชวนกูตดวนะชิฮัร์ไทยน่ะอ้งแม่เนอะิฮก็ n o นเนี่ยแเมนมูาะได้เน Vom Leute vom Arbeiten hat sie die die. Zecken schau mal, wie sie sich selber immer beißt. Hat hat noch. Ja. ein Popo ist ja okay.